บทที่ 183 เธอพูดอะไรนะ บริลเลียนวอร์ก็อดตกใจ แน่นอน ฉันยอมรับการท้าทายของเธอ ซื่อเฟิงยิ้ม หลังจากที่ซื่อเฟิงยืนยันอีกครั้ง บริลเลียนวอร์ก็อดรู้ว่าเขาไม่ได้ยินผิด ในตอนแรกเขาคิดว่าซื่อเฟิงจะปฏิเสธการท้าทายของเขาทันที หลังจากรู้ว่าเขาน่ากลัวแค่ไหน เขาแม้กระทั่งอยู่ในระหว่างการคิดหาวิธียั่วยุ หรือทำให้ซื่อเฟิงโกรธ จนยอมรับการท้าทายของเขา อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเขาเพียงแค่เสียเวลาไปเปล่า เขาได้พบกับคนโง่ที่มีปัญหาทางจิต อควาโรสได้อธิบายให้ซื่อเฟิงฟังถึงความน่าทึ่งของเขา แต่คนคนนี้ยังยอมรับอย่างมีความสุข อย่างไรก็ตาม สถานการณ์นี้ก็ดีเช่นกัน มันจะประหยัดปัญหามากมายให้เขา ฉันไม่คิดว่าเธอจะมีความกล้า เมื่อเธอยอมรับแล้ว เอาไปข้างนอกกันเถอะ มั่นใจได้เลยว่า ฉันจะให้การตายที่เร็วและไม่เจ็บปวดแก่เธอ และฉันจะไม่ทำให้เธออับอายมากเกินไป <laughs> พูดเช่นนั้น บริลเลียนวอร์ก็อดหัวเราะขณะที่เขามุ่งหน้าไปยังทางออกของร้านอาหาร มาสเตอร์แบล็กเฟรม คุณไม่ควรตกลงกับเขาจริงๆ แม้ว่าเขาจะมักจะรังแกคนอื่นด้วยอำนาจของเขา แต่ความแข็งแกร่งของเขาอยู่ในอันดับ 5 อันดับแรก ในหมู่นักรบโล่ทั้งหมดใน Echo Twilight นอกจากนี้ อุปกรณ์เซต Diamond Guard ที่เขาเพิ่งได้รับเป็นอันดับ Mysterious Iron ในขณะที่ Giant Bear War Axe ของเขาเป็นอันดับ Secret Silver ในทางกลับกันคุณเป็นนักดาบ คุณยังเน้นไปที่ subclass ของคุณในฐานะช่างตีเหล็ก การดวลกับเขาจะเป็นเพียงเรื่องตลกเท่านั้น อควาโรสพูดด้วยความกังวลขณะที่เธอเดินไปหาซื่อเฟิง อควาโรสมีความเข้าใจอย่างชัดเจนเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของบริลเลียนวอร์ก็อด ถ้าเขามีโอกาสเขาจะทำให้ซื่อเฟิงอับอายทุกทางที่เป็นไปได้ เพื่อแก้แค้นให้กับเหตุการณ์ก่อนหน้า ถ้าซื่อเฟิงถูกทำให้อับอาย เธอจะสามารถดำเนินความร่วมมือกับซื่อเฟิงต่อไปได้อย่างไร เธอใช้ความพยายามมากมาย และซื้อวัสดุตีเหล็กมากมายแล้ว ในตอนแรกเธอสามารถหาเงินก้อนใหญ่ได้จากการร่วมมือกับซื่อเฟิง แต่ตอนนี้บริลเลียนวอร์ก็อดทำลายทุกอย่าง เธออยากจะสับบริลเลียนวอร์ก็อดเป็นชิ้นๆในตอนนี้ทันที คุณอควา ขอบคุณที่แจ้งให้ฉันทราบเรื่องนี้ ฉันเข้าใจสถานการณ์แล้ว ดีที่คุณเข้าใจ อควาโรสถอนหายใจด้วยความโล่งอกเมื่อได้ยินซื่อเฟิง ตอนนี้ทุกอย่างจะเรียบร้อย ตราบใดที่เธอไล่บริลเลียนวอร์ก็อดออกไป ในตอนแรกอควาโรสต้องการจะพูดว่า ให้ฉันจัดการเรื่องนี้แล้วกัน อย่างไรก็ตามซื่อเฟิงขัดจังหวะ เธอพูดว่า เธอมั่นใจได้เลยว่าฉันจะจัดการการต่อสู้นี้ให้เสร็จอย่างรวดเร็ว หลังจากพูดเช่นนั้น ซื่อเฟิงก็ออกจากร้านอาหารเช่นกัน ทิ้งอควาโรสที่งงๆไว้ข้างหลัง หลังจากเสียเวลาพูดไปนานขนาดนั้น กลับเป็นว่าซื่อเฟิงไม่เข้าใจเธอเลย ในทางกลับกันเขายังมุ่งหน้าไปสู่การดวลด้วยความมั่นใจ อควาโรสเริ่มสงสัยว่าเธอพูดผิด ทำให้ซื่อเฟิงคิดว่าบริลเลียนวอร์ก็อดอ่อนแอมาก ในเมืองการดวลสามารถดำเนินการได้ตามปกติบนถนน แต่ว่าทั้งสองฝ่ายต้องเห็นด้วยกับกฎ และเงื่อนไขก่อนที่การดวลจะเกิดขึ้น ไม่งั้นมันจะเป็นเพียงการโจมตี แล้วเจ้าหน้าที่ยามจะฆ่าและจำคุกผู้เล่นที่เริ่มการโจมตีด้วยตนเอง ในช่วงเวลาที่ซื่อเฟิงก้าวออกจากร้านอาหารบริลเลียนวอร์ก็อดส่งการท้าทายดวล นอกจากนี้รางวัลและการลงโทษได้ถูกกำหนดไว้แล้ว และจำเป็นเพียงการยอมรับของซื่อเฟิง เพื่อเริ่มการดวลอย่างเป็นทางการ เนื่องจากกฎเป็นสิ่งที่เด็ดขาด เมื่อทั้งสองฝ่ายเห็นด้วยแล้ว จะไม่มีทางหลีกหนีจากรางวัลหรือการลงโทษ แม้ว่าผู้เล่นจะไม่เต็มใจส่งมอบสิ่งของที่เอามาเดิมพัน ระบบก็ยังคงโอนย้ายสิ่งของไปให้ผู้ชนะโดยอัตโนมัติ ผู้เล่นที่แพ้ก็จะได้รับการลงโทษที่ตกลงกันก่อนการดวลในทำนองเดียวกัน ซื่อเฟิงต้องยอมรับว่าบริลเลียนวอร์ก็อดมีหัวใจที่โหดร้ายจริงๆ เงื่อนไขที่กำหนดสำหรับผู้แพ้ก็คือ การตกไปยังเลเวล0ทันที ทำลายความพยายามในการเก็บเลเวลของพวกเขาในช่วงเวลาที่ผ่านมา ผู้เล่นจะมีช่วงระดับที่ใหญ่มากกับผู้เล่นส่วนใหญ่ในปัจจุบัน จะเป็นเรื่องยากมากสำหรับผู้เล่นพวกนั้นที่จะตามให้ทันทะลวงดอทเลเวล0เลย ก็คือมันจะมีช่วงระดับที่ใหญ่มากกับผู้เล่นส่วนใหญ่ในปัจจุบัน ถ้าหากพวกเขาตกไปในระดับศูนย์นั่นเองนะคะ ถ้าไม่มีปัญหาอะไร กดปุ่มยอมรับ บริลเลียนวอร์ก็อดยิ้มอย่างชาเย็น ซื่อเฟิงมองเงื่อนไขโดยคร่าวๆ หลังจากยืนยันว่าไม่มีปัญหาอะไร เขากดยอมรับ เริ่มการต่อสู้ที่ไร้สาระนี้กันเถอะ ทันทีที่ซื่อเฟิงกดยอมรับตัวเลขขนาดยักษ์ปรากฏลอยอยู่ข้างบนในอากาศ มันเป็นตัวเลขนับถอยหลัง 10 วินาทีสำหรับการเริ่มต้นของการดวล และผู้เล่นได้รับเวลานี้เพื่อเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้ที่จะมาถึง <laughs> เด็กน้อย ถึงแม้ว่าการดวลนี้จะน่าเบื่อมาก แต่เนื่องจากเธอกล้าใส่ร้ายฉันต่อหน้าอควาโรส เจ้านายคนนี้จะทำให้สิ่งต่างๆ สนุกขึ้นเล็กน้อย ฉันจะให้เธอรู้ว่าความแตกต่างท่านด้านความแข็งแกร่งคืออะไรจริงๆ และรู้สึกอย่างไรที่ต้องดิ้นรนอย่างเจ็บปวด บริลเลียนวอร์ก็อตหยิบโล่และขวานมือเดียวจากหลังของเขา ใบหน้าของเขาเผยให้เห็นรอยยิ้มที่น่าขนลุก เขาดูเหมือนหมาป่าหิวโหยที่กำลังล่าเหยื่อ และแสงสีแดงแวบขึ้นในดวงตาของเขาขณะที่เขาจ้องมองซื่อเฟิง ในเพียงช่วงเวลานี้เองอควาโรสออกจากร้านอาหาร มองดูรูปลักษณ์ของบริลเลียนวอลกอตสีหน้าของเธอจมลงอย่างทันที จบแล้วอควาโรสสิ้นหวังแล้ว ไม่ต้องพูดถึงความจริงที่ว่าซื่อเฟิงจะแพ้อย่างแน่นอน สภาพปัจจุบันของบริลเลียนวอลกอตอันตรายมาก อาจมีอันเป็นไปได้ที่เขาจะทำให้ซื่อเฟิงเสียสติ กับขังซื่อเฟิงไว้ในความกลัวเป็นเวลานาน บริลเลียนวอลก็อตจะแสดงความสามารถเช่นนั้นไม่บ่อยนัก ครั้งสุดท้ายที่อควาโรสเห็นบริลเลียนวอลก็อตในสภาพนี้ ศพจำนวนมากมายกระจัดกระจายอยู่รอบเท้าของเขา เขาได้สังหารกิลด์เล็กๆที่มีผู้เล่นหลายร้อยคน เธอไม่คิดว่าบริลเลียนวอร์ก็อดจะตกอยู่ในความบ้านี้ในวันนี้ บริลเลียนวอร์ก็อดมักจะเป็นคนที่หยิ่งผยองอย่างมากในการต่อสู้ตามปกติของเขา และเขาจะหัวเราะอย่างบ้าคลั่งขณะที่เขาต่อสู้ เฉพาะเมื่อเขาเข้าสู่สภาวะที่ถูกยั่วยุอย่างมากเท่านั้น ที่เขาจะเผยให้เห็นรูปลักษณ์ที่น่าขนลุกและโหดร้ายแบบนี้เป็นครั้งคราว ในช่วงเวลาดังกล่าวบริลเลียนวอร์ก็อดเป็นคนบ้า เต็มไปด้วยความไม่ปกติ ความสามารถในการต่อสู้ของเขาจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว ในสภาพดังกล่าวบริลเลียนวอร์ก็อดเป็น berserker ที่กระหายเลือดที่แท้จริง หากแม้แต่บริลเลียนวอร์ก็อดปกติยังอยู่อันดับ 5 ของนักรบโล่ใน Twilight Echo ไม่แน่ใจว่าบริลเลียนวอร์ก็อดในปัจจุบันอาจจะอยู่ในอันดับใด เป็นไปได้ว่าแม้แต่นักรบโล่อันดับหนึ่งใน Twilight Echo Loli Leaf ก็อาจจะไม่ใช่คู่แข่งของเขาก็เป็นได้ อย่างรวดเร็วเวลาเตรียมตัว 10 วินาทีสิ้นหมดลง เจ้าเด็กน้อย ฉันจะทำให้แขนขาทั้งสี่ของเธอพิการก่อน ฉันจะเปลี่ยนเธอให้เป็นหนอนคลาน แล้วเล่นกับเธออย่างช้าๆ บริลเลียนวอร์ก็อดยกโล่ Bone Shield ขึ้น ในขณะที่อีกข้างถือ Giant Bear War Axe ใบหน้าของเขาเผยให้เห็นรอยยิ้มที่น่าขนลุก เขาดูเหมือนคนบ้าที่ถูกปีศาจสิงมากกว่า หลังจากเข้าสู่สภาวะที่บ้าคลั่งนี้ บริลเลียนวอร์ก็อดกลายเป็นคนที่เร็วและคล่องแคล่วว่องไวอย่างไม่ธรรมดา เขาพุ่งเข้าหาซื่อเฟิงแบบตรงๆ อย่างไรก็ตามเมื่อซื่อเฟิงส่งดาบแทงเข้าหาเขา ดาบของซื่อเฟิงเพียงแทงทะลุภาพรางที่บริลเลียนวอร์ก็อดทิ้งไว้เท่านั้น ฉันจะทำให้แขนขวาของเธอพิการก่อน บริลเลียนวอร์ก็อดปรากฏตัวอยู่ทางด้านขวาของซื่อเฟิงอย่างฉับพลัน Giant Bear War Axe ของเขาตกลงมา และฟันไปที่แขนขวาของซื่อเฟิงอย่างกระทันหัน ทั้งครั้งสีหน้าของอควาโรสกลายเป็นสีหน้าซีดเผือกอย่างน่ากลัว หลังจากเห็นซื่อเฟิงลงมือ เธอรู้ทันทีว่าซื่อเฟิงไม่แข็งแกร่งเลยเหมือนที่เธอคาดหวัง อย่างไรก็ตามมันเป็นสถานการณ์ปกติอยู่แล้ว เพื่อจะเป็นช่างตีเหล็กอันดับหนึ่งของสตาร์มูนคิงดอมซื่อเฟิงต้องใช้ความพยายามมากมายในการตีเหล็ก เขาจะหาเวลาไหนเพื่อเพิ่มเทคนิคการต่อสู้ ถึงแม้ว่าซื่อเฟิงจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในเกมเสมือนจริงอื่นก็ตาม มันจะไม่เหมือนในอาณาจักรของเทพ หลังจากเข้าสู่อาณาจักรของเทพ แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญของเกมเสมือนจริงอื่น ก็จะแข็งแกร่งกว่าคนอื่นเพียงเล็กน้อย เวลามากมายจำเป็นต้องใช้เพื่อลับคมตนเองในอาณาจักรของเทพ และต้องต่อสู้กับมอนสเตอร์อย่างต่อเนื่อง เพื่อปรับปรุง อย่างไรก็ตามซื่อเฟิงเห็นได้ชัดว่าไม่มีเวลามากขนาดนั้น บริลเลียนวอร์กอดจะทรมานซื่อเฟิงที่นี่และตอนนี้ เขาจะตกอยู่ในความผิดปกติทางจิตเป็นเวลานาน แม้ว่าเขาจะไม่บ้า เขาก็จะอยู่ในสภาพมึนงงเป็นเวลานาน เธอจะสามารถดำเนินการค้าขายกับซื่อเฟิงได้ในสภาพดังกล่าวได้อย่างไร ดูเหมือนว่าฉันจะต้องรอนานกว่านี้ อควาโรสกล่าวอย่างหมดหนทาง ขณะที่มองไปที่แขนขวาที่บริลเลียนวอร์กอตเป้าหมาย อย่างไรก็ตามน่าประหลาดใจที่ซื่อเฟิงไม่ได้กรีดร้องด้วยความเจ็บปวด บทต่อไปจะเป็นอย่างไรนั้น โปรดติดตามรับชมในบทที่ 184 การพลิกพลันที่คาดไม่ถึง วันนี้สามารถรับชมจบแล้วนะคะ ในบทที่ 183 ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันในบทที่ 184 ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ